สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูค่ะว่ากราฟทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไปต่อยังไงได้บ้างนะคะ เพราะว่าจะเห็นเลยว่าเมื่อวานนะคะ แล้วก็วันก่อนหน้าเนี่ยมีแรงซื้อพุ่งขึ้นมาแบบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าวันนี้เทรดกันยังไงดี พาทุกคนมาเริ่มต้นที่ Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ ซึ่งใน Time Frame Day นะคะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อวานนะคะ แท่งเทียนเมื่อวานปิดเป็นแท่งสีเขียวนะคะ แล้วก็แท่งเทียนก่อนหน้านะคะ ก็คือเป็นวันพุธนั่นเองก็ปิดเขียวเหมือนกันนะคะ หลังจากมีการเบรกก้อน ต้านตรงนี้มาได้นะคะ จะเห็นว่าตอนแรกชุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแถวราคา 3230 นะคะ ตอนแรกก็ไซด์เวย์ออกข้างอยู่นี่แหละ แล้วพอพุ่งไปได้นะคะ ก็ไปต่อกันสุดตัวเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าแล้ววันนี้เนี่ยปิดเขียวหลายวันติดต่อกันรวมถึงเปิดเช้ามา ก็ยังคงปิดเขียวอยู่เนี่ย เรามีมุมมองในการเทรดยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่ง Day เนี่ยตอนนี้นะจะบอกเลยค่ะ เราก็หากันก่อนเลย มีต้านตรงไหน มี supply ตรงไหนนะคะ ชุดแถวๆประมาณ 3440 นะคะ เป็นอีกหนึ่งต้านหนึ่ง เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใคร buy มาในชุดตรงนี้เนี่ย ก็มีโอกาสค่ะที่มวลชนส่วนใหญ่นะคะ อาจจะเก็บของแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแบ่งปิดกันตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ในปัจจุบันตอนนี้นะคะ อยากให้เห็นว่ามีโอกาสนะคะ ที่อาจจะอยากวิ่งนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบก้อนใหญ่แบบเนี้ยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองติดตามชมกันค่ะว่าจุดตรงนี้เนี่ยที่มีโอกาสกว่าถึงต้าน 3440 เนี่ย เรามีโอกาสพิจารณาเทรดตรงไหนกันได้บ้างนะคะ ดูหน่อยสิ 4 ชั่วโมงนะคะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟมีการเปลี่ยนเทรนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนเทรนด์ที่ว่าเนี่ยมีการยก low แบบนี้นะคะ แล้วก็ปื๊บไปเลยนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ ก็พาทุกคนมาดูซิว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยปิดแท่งเทียนแบบสร้าง Rally Base Rally ไว้ด้วย ก็คือชุดตรงนี้เลย ขออนุญาตตีเป็นก้อนใหญ่ไปเลยนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้นะคะ เพราะมี imbalance สีเขียวอยู่เนาะ แถวนี้อยู่แถวราคา 3317 นะคะ แล้วก็ 3291 กรอบกว้างมาก 3317 3291 กรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยปรับตัวลงมาเนี่ยยังไงก็ควรที่จะรอ confirm นะคะ เราบอกกันตลอดเลยเนาะว่าการรอ confirm เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ทำให้เราประหยัด SL ด้วย แล้วก็ให้จุดเข้าเนี่ยมันได้มีความเฉียบคมมากขึ้นด้วยนะคะ โอเค ก็มโนไว้ก่อนเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแถวๆนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ นะคะ ปรับตัวขึ้นต่อได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวขอดู demand เพิ่มเติมหน่อยซิ demand เนี่ยถ้าจะลงมาลึกจริงๆนะคะ ก็มีโอกาสจะลงมาลึกหา demand ล่างเลย ขออนุญาตปรับเปลี่ยนแนวรับตรงนี้ เปลี่ยนเป็น 3250 มีโอกาสนะคะ ถ้าจะลงมาลึกนะ เอาเป็นว่าแผนที่ 1 เนี่ย ลงมาตรงนี้ก่อน แล้วปรับตัวขึ้นไป ส่วนแผนที่ 2 นะคะ แบบทุบทะลุลงมาเลย หาต้าน 3250 แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปแบบเนี้ยมองว่าน่าสนใจมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามองกันไปทีละกรอบๆนะทุกคน ไม่ต้องรีบนะคะ ทีนี้ขอดูฝั่ง supply ด้านซ้ายบ้างนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีความอยู่ที่แนวต้านหน่อยแหละนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ จุดนี้ยังไง buy เนี่ยก็มีความได้เปรียบเนื่องจากว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมาได้นะคะ ขออนุญาตตี supply ต้านที่มีโอกาสจะ action ละกัน แถวนี้เลย 3360 มันจะไปร่วมกับ Day ด้วยนะคะ เป็นไส้ของ Time Frame Day นะคะ 3360 เป็นอีกหนึ่งเป้านะคะ ถ้าเกิดว่าเทรด buy มาเนี่ยควรที่จะพิจารณาเก็บนะคะ เอาเป็นว่าสมมติว่าเรา buy มาจากตรงนี้ 60 เนี่ยต้องแบ่งเก็บแล้วนะคะ หรือเก็บส่วนใหญ่ไปเลยก็ได้นะคะ แล้วถ้าจะ run ก็ run ได้ เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านที่มีโอกาสถ้าเกิดว่าเกิดสัญญาณการกลับตัว Classic Divergence ต่างๆ เนี่ยแบบเนี้ย ฟึบ ฟึบ แบบเนี้ยอาจจะทุบลงมาข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามุมมองภาพใหญ่ๆเลยเนี่ยกราฟก็มีความ sideway เบาๆนะคะ เพียงแต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยตีขึ้นมาได้เพื่อที่จะมาหาจุดที่มันมีความสำคัญนี่แหละ โอเคนะคะ อันนี้ถ้าเกิดจะ sell นะ รอ confirm 3360 รอ confirm QM sell พฤติกรรมย้ำต่างๆ ใช้ได้หมด PA อะไรใช้ได้หมดนะคะ แต่ว่าจุดที่หลายๆคนเข้าใจแล้วก็มองได้ง่ายน่าจะเป็น Classic Divergence แหละ สัญญาณการกลับตัว หรือว่าเป็น QM นะคะ ก็รอ pattern ก่อนก็ได้นะคะ โอเค 4 ชั่วโมง งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูซิ 4 ชั่วโมงในก้อนเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ 1 ชั่วโมง ในระหว่างทางเนี่ย 1 ชั่วโมงเนี่ยก็มี demand อยู่เหมือนกันนะคะ สามารถมองเป็น demand ก้อนนี้ได้ แล้วก็มีแนวรับทางฝั่งซ้ายมือ น่าจะอยู่ที่แถวๆโอเค 3320 นะคะ ชุดตรงนี้นะคะ ถ้าปรับตัวลงมา มีพฤติกรรม confirm แถวนี้ สามารถเทรด buy ได้ SL 1,000 จุดอยู่นะคะ SL ประมาณ 1,000 จุดอยู่ เพราะว่ากรอบค่อนข้างกว้างนะคะ 3320 ถึง 3310 นะคะ นี่ อ่ะ ให้เป็น 2 กรอบถ้าเกิดว่าอยากจะ buy นะคะ ชุดตรงนี้น่าสนใจ แต่ก็อยากให้รอ confirm เพราะว่าจะได้ราคาที่มันคมๆนี่แหละเนาะถ้าปรับตัวลงมาเราคลิกขวาตั้ง alert ได้เลยนะคะอันนี้เราใช้เป็นโปรแกรมของ Xstation 5 นะคะ ตั้ง alert ทุกอย่างได้ง่ายนิดเดียวนะคะ โอเค มีอะไรอีกไหม หลักๆก็น่าจะเป็นโซนนี้เลยนะคะ แล้วก็พฤติกรรม confirm ขอพาทุกคนไปย้ำอีกรอบ ย้ำ High ได้ QM buy ได้ Classic Divergence PA ได้นะคะ ที่มันเป็น bullish อะ buy ได้ ยิ่งใครมี ความรู้ในเรื่องของ hidden นะคะ สามารถเช็คสัญญาณ hidden นะคะ ได้เพื่อที่จะ confirm นะคะว่าราคาเนี่ยจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้ไหมนะคะ ก็สามารถเช็คได้เช่นเดียวกัน ก็จะให้กรอบราคาแล้ว 2 กรอบนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ไปหาต้าน 3360 เนาะ ส่วนถ้าลงมาแบบลึกเลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เห็นว่าจะมีโอกาสลงมาได้ไหมนะ แต่ถ้าเกิดว่าลงมาได้จริงๆเนี่ย ชุดตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอให้เขาฟอร์มตัวแบบกลับตัวก่อนนะคะ แสดงว่าตรงเนี้ยมันอาจจะจบแล้ว แล้วก็ค่อยลงมาข้างล่างแบบเนี้ยอีกทีหนึ่ง เนาะ ขอดู time frame เล็กอีกนิดนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเค 30 นาที จะเห็นว่า 30 นาทีเนี่ย ถ้าพูดตรงๆนะ มันก็มี demand เหมือนกัน <laughs> มันก็จะมีแบบ demand ก้อนเล็กๆกันไปเรื่อยๆใช่ไหม เพราะว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะ แถวๆนี้เหมือนกันนะคะ ก็ให้เป็นก้อนเล็กละกันนะคะ เพียงแต่ว่าถ้ามีสัญญาณ confirm ตรงไหนทุกคนก็สามารถพิจารณาได้ ฟ้าขอไปดู 15 นาที 15 นาที ว้าว จริงๆ ขอเปิด indicator หน่อยนะคะ เพราะว่าคลับคล้ายคลับคลาตรงนี้ โอเค นะคะ indicator บอกว่าตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะ มีสัญญาณ Classic Divergence โอ้ นะคะ นี่ time frame ย่อยจะเห็นชัดนะคะ สัญญาณ Classic Divergence ขอดูหน่อยว่า extension ไปถึง 127 นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะเทรด sell ลงมานะทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเทรด sell ที่ สวนละกัน แล้วก็อยากให้เราระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดจะ sell จริงๆอ่ะ รอ QM sell นะคะ รอ QM sell เพราะว่าชุดตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสนะ จริงๆอาจจะเป็นก้อนพักตัวนะคะ ขอดูหน่อยนะ การพักตัวของเขา มองว่าถ้าจะเทรด QM sell เนี่ยอยากให้ลดความเสี่ยงนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาปรับตัวลงมาเนี่ยอาจจะอยากลงมาเจอก้อนนี้ก็ได้เนาะ ก็อาจจะลดความเสี่ยงได้อะเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไป QM sell นะ เห็นเปิดเขียวมา ขอพาทุกคนไปดู แถวแถว นี่ ถ้าจะ sell นะ กรอบอยู่ที่ 3341 ถึง 3343 นะคะ SL เนี่ยประมาณ กลมๆเลยคือ 500 จุดนะคะ กลมๆเลยคือ 500 จุด แต่ก็ย้ำนะว่ามันสวนนะคะ ถ้าเกิดแรงโมเมนตัมของ time frame ใหญ่เนี่ย ย้ำว่ามันสวน ถ้าเกิดว่าใครรับได้ลดความเสี่ยงได้เนี่ย ก็ไปกัน โอเคไหม โอเค มีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่า QM Sell เนี่ยเขาแบบโอ้เอาไม่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นก้อนพักตัว เพื่อที่จะสร้าง Rally Base Rally แบบนี้ แล้วไปต่อหา 3360 ก็ได้ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันใน Go Master ค่ะ สวัสดีค่ะ
โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน โอกาสในการสร้างรายได้มีอยู่รอบตัว คำถามคือคุณพร้อมที่จะคว้ามันหรือยัง Bravo Trade Academy เราเชื่อว่าใครก็เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือเริ่มต้นจากจุดไหน สิ่งสำคัญคือคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า เป้าหมายของเราในปี 2025 คือสร้างเทรดเดอร์ 3,000 คนที่มีรายได้ 3,000 เหรียญต่อเดือน เพื่อให้คุณมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เพื่อให้คุณมีชีวิตในแบบที่คุณเลือกได้ เพื่อให้คุณมีเวลาทำในสิ่งที่คุณอยากทำ โอกาสนี้เป็นไปได้ คำถามเดียวคือ คุณรอที่จะให้โอกาสผ่านไป หรือคุณจะก้าวเข้ามาลงมือทำ มาร่วมสร้างอนาคตของคุณไปด้วยกัน ในโปรเจกต์ 3,000 คน 3,000 เหรียญกับ Bravo Trade Academy